วันนี้เป็นนางสงกรานต์หรือเปล่าคะหรือว่า
ชุดอะไรเขาเรียกชุดอะไรชุดไม่มีไม่รู้
วันนี้มาสไตล์ไหน
ชุดชุดหนูเป็นชุดสไตล์ไหน
ชุดสไตล์ไหน
ไปอยู่ปะอนงค่ะ
อนงอนง
อ่ะ อนงดี
แนวอนง
ใช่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 
<laughs> ชุดแนวอนง
โอเค
โอเค
เอาไป โอเค
นะ
อ่ะญาญ่าจ๋าวันนี้มาร่วมงานอ่ะเป็นไงบ้างครับ
ค่ะก็วันนี้นะคะสำหรับงานไทยหรรษามหาสงกรานต์นะคะกับ เอ็ม District ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาของเอ่อชาวไทยเราทุกคนที่จะเป็นช่วงเวลาที่สนุกที่สุดเต็มไปด้วยเอ่อ tradition การที่เราได้ไปไหว้ทั้งพ่อแม่ทั้งคนผู้ใหญ่ ทั้งสนุกรวมกันถือว่าเป็นช่วงเวลาของปีที่ย่าชอบมากที่สุด ก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ ได้แต่งตัวแบบแนวอนงด้วยเป็นผ้าไทยอือหือมามาเซิ้งนิดหน่อยบนรถแห่
เออเห็นเมื่อกี้ม่วนฉ่ำเลยบนรถแห่
ชอบมาก
enjoy มาก
I love รถแห่
ไอ้เร็วๆ แน่
I love รถแห่
ปกติฟังไหมอะไรสไตล์อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เคยเคย
ชอบนะคะ ก็ก็จะแบบในช่วงเวลานี้อ่ะที่บ้านก็จะเปิดเป็นแบบ background แบบอาบน้ำทำอาหารก็จะเปิดเพลง
เออ พี่แบร์เปิดใช่ไหมหรือว่า <laughs> อ๋อยัง
ย่าด้วยเหมือนเหมือนซึมซับมาถึงย่าเลย
เอ่อปกติเราเคยเล่นสงกรานต์ประมาณไหนบ้างแบบอินกับสงกรานต์ขนาดไหน
เออ
เมื่อก่อนย่าอยู่พัทยาค่ะ
โอ้
เออ
ก็คุณตาจะมีรถกระบะ
โอ้
เออ
ซึ่งพวกเราก็จะขึ้นไปนั่งทุกปี
เออ
ตอนเด็กๆแบบอาจจะยังไม่ค่อย get เท่าไหร่ว่าต้องทำอะไรบ้าง บางทีคนขึ้นเอ่อรถกระบะเราก็จะเอาขาขันเนาะไปทุบๆๆบอกว่าห้ามขึ้นของหนูห้ามอุ๊ยน้ำลายห้ามขึ้นของหนูห้ามขึ้นของหนูแต่ว่าตอนนี้รู้แล้วว่าว่ามันสนุกตรงไหนคือต้องสาดให้ให้เต็มที่อะไรอย่างงี้ค่ะ
อ่าอ่า
แสดงว่าแสดงว่าเป็นอีกเทศกาลหนึ่งที่รอในทุกปี
ชอบ ชอบมาก แต่ว่าอย่างเดียวที่ไม่ชอบคือตอนที่เขาปะเราเข้าตาอะไรอย่างงี้ ก็ต้องระวังกันค่ะ
อ่าอ่ะก่อนไปเออฝากเชิญชวนกันเที่ยวงานนี้เลยค่ะ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับไทยหรรษามหาสงกรานต์นะคะที่ เอ็ม District ตั้งแต่วันนี้วันที่ แปด จนถึงวันที่ สิบสี่ เดือนนี้เช่นกันค่ะ ก็อยากให้คนมาเดินเที่ยวกันเยอะๆนะคะ เขาจัดบูธแต่ละอย่างน่ารักมากๆเลยเหมาะสำหรับมาทั้งครอบครัวเลยค่ะฝากด้วยค่ะ
อ่า
พี่ย่าล่าสุดมันเห็นแวบๆไปลองชุดแต่งงาน
ใช่
เป็นยังไงบ้างวันนั้น
<laughs> เอ่อรู้สึกว่ารีบรีบไปหน่อย เพราะว่าอีกตั้งปีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
เออ
ก็ร้องไห้ทุกชุดที่ลอง <laughs> ตื้นตันใจในที่สุดฉันก็จะได้เป็นเจ้าสาวแล้ว
ทำไมเกิดอะไรขึ้นแบบ มันใกล้แล้วเนาะมันใกล้แล้วเนาะ
ไม่ใกล้อีกนานมาก
อีกนานอีกนานอีกเป็นปี
อันอันนั้นที่ไปลองมันเป็นชุดชุดไหนชุดเช้าหรือว่าทั้งหมดเลย
เออเป็นชุดที่เหมือนแบบย่าเห็นมามาสักพักตั้งแต่ตั้งแต่ขอมันมันจะครบรอบสองปีที่ขอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็จะเป็นชุดที่ที่ย่าเห็นแล้วแบบจิ้มไว้นานแล้ว แล้วมันเพิ่งเข้าไทยอะไรอย่าง
อ่
แล้ววันนั้นไปลอง
เงี้ยค่ะ
า
กี่ชุดย่า
เจ็ดค่ะ
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดชุด
สองวันใช้เวลาสองวัน
เข้ามากี่ชุดย่าไม่แล้ว
โอ้ยวันเดียว
แล้วย่าว่าย่าวางไว้กี่วันกับงานของเราก็คือวันเดียว
เจ็ดชุดนี่
ที่ลองไปอะเหรอ
ใช่
ไม่รู้อะเหมือนเหมือนแบบเหมือนแบบเพื่อนๆที่แต่งปีที่แล้วกันเขาก็แนะนำว่าควรจะไปลองสักครั้งหนึ่งเพื่อที่จะได้รู้ว่าร่างกายเราหรือ energy เรามันเหมาะกับ shape ไหนอะไรอย่างเงี้ย
วินาทีที่ชุดมันเข้าตัวเราเรารู้สึกว่า
เออ
อันนี้แหละชุดของฉันนะ
ร้องไห้
จุดที่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยจุดที่ถูกใจ
ชุดของ อะไรมีไหม
มีค่ะที่ชอบมากๆ
เออ
แต่ว่าก็ก็ทุกคนบอกให้ย่าใจเย็น
เออ
วันนั้นมีใครไปด้วยพี่ย่าวันนั้น
อ๋อตอนนี้ก็ยังไม่
ๆ มีคิมมีเพื่อนเพื่อนมหาลัย
อ๋อ
แล้วก็พี่แอล
เขาให้คำปรึกษาเรายังไงบ้างเพราะว่าเขาก็ผ่านการเลือกชุดแต่งงานมาแล้วด้วย
เขาบอกว่าอย่ารีบ
อย่ารีบ
คำเดียวเลยเหรอคะ
อย่าง
ใช่ให้ให้ลองดูก่อนว่าแบบแบบไหนมันเหมาะกับเราอะไร
แล้วสรุป
แล้วแล้วตอนนี้มีแบบเป็น
อย่างเงี้ยค่ะ
official สักตัวหรือยังพี่ยาหรือว่า
คือใจอะมันไปแล้ว
<laughs>
ใจ
ใจมันไปแล้วค่ะ แต่ว่าทุกคนบอกว่าอย่าพึ่ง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 
อ๋อ ก็แสดงที่ลองล่าสุดก็คือยังไม่ใช่
ยังไม่ finale
คือคือแค่แค่อยากรู้ว่าแบบแบบไหนมันเหมาะกับเรา
ยังไม่ finally แบบไหนมันเข้ากับตัวเรา
อ่า ในชุดงานเย็นงานเช้างาน after party ก็คือ
ไม่รู้ว่าหนูแต่งตั้งหลายรอบอะตั้งตั้งสามงานอะก็ต้องเผื่อไว้เยอะๆหน่อยอะค่ะ
<laughs> เออ
เราได้ถ่ายให้พี่แบร์ดูพี่แบร์ได้เห็น
<laughs> ไม่ให้ดู
อ่าแม่ดูเลยเหรอ
เป็น ถือเคสถือเคส
ไม่รู้เขาถือกันเยอะก็เลยถือบ้างดีกว่า
อ๋อทำตามเพื่อนๆ
ตามประเพณี
ตาม
ตามประเพณี
อะเหมือนแบบเขาห้าม
ประเพณี
ด้วย
ให้เห็นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้วพี่แบร์แล้วพี่แบร์ลองไปลองมาอย่างบ้างครับหมายถึงพี่แบร์ลอง
เออ
ยังค่ะ
พี่แบร์เริ่ม ตอนนี้ก็มีแต่ย่าที่ก็มี
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินแป๊บนึง
ตอนนี้ก็มีแค่ย่าคนเดียวที่แบบไปลองไปเริ่มเริ่มเริ่มแล้ว
แป๊บนึงนะ
จะพยายามอ่านปากแต่พี่ใส่แมสโดยไม่ได้ยินอะไรนะคะ
ตอนนี้ก็มีแค่ย่าคนเดียวที่แบบเริ่มไปลองชุดเริ่มค่ะ
อ๋อใช่ค่ะ ก็มีย่าคนเดียวที่ร้องพี่แบร์น่าจะไม่ยากค่ะ
อืมความตั้งใจถ้าว่างคือเราจะไปตลอดเลยลองชุด <laughs> ใช่ไหม
ไม่ค่ะ ก็คือก็คืออย่างที่บอกเหมือนว่ามันมีชุดอันนึงที่ชอบมากๆแล้วมันเข้าไทยพอดีก็เลยไปลองอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างหลายคนมีทริปต่างประเทศย่ามีบ้างไหมแบบไปต่างต่างต่างประเทศ
ต่างประเทศ
ต่างประเทศก็ก็มีแต่ว่ายังไม่ได้ลองค่ะ
ไปที่ไหนคะ
ฮะ
ต่างต่างที่ไหน
ไม่หรอ
นี
เออ
ที่ไป่ล่าสุดนี้คิมช่วยเลือกด้วยไหมคะ คิมลี่ช่วยเลือกด้วยไหม
เอ่อ ไม่ค่ะเขาเขาแล้วแต่เราค่ะ แต่ว่าก็มีชุดหนึ่งที่คิมแบบจิ้มว่าอะไรเธอลองให้ฉันหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยสรุปเป็นชุดที่ชอบที่สุด
อ่ะแล้ว แล้วไหนๆไป
อ๋อ
ไหนๆไปแล้วไม่แบบว่ามีลูกชุดชุดเพื่อเจ้าสาวไปด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ยมีไหมได้ไปลองเพื่อเจ้าสาวเขาแบบเป็นธีมอะไรอย่างเงี้ยมีธีมอะไรของเขาไหม
ยังไม่ได้คิดนะมันอีกนานมากเลยค่ะ
อ๋อแล้วแล้ว
เออ
ใช่ใช่แบบ
ไปทีละ step
ปีครึ่งอะ
อืมอย่างสี่ชุดแต่งงานเราต้องดูแบบว่า
รีบเนาะ
สี่ชุดเหรอคะ
เออสี่สี่ชุดงาน
สีสี
สี
ชุดชุดเจ้าสาวของเราอย่างเงี้ย
อ๋อนึกออกค่ะ
ได้ดูแบบว่าได้ดูไหมแบบว่าอุ๊ยอะไรมันดูมงคลหรืออะไรเงี้ยเป็นมูเป็นอะไรเงี้ย
โค้ดเหรอ
ไม่ไม่ไม่ค่ะอะอะไรก็ได้
เน้น เออเน้นเข้ากับเรา
อะอะไรที่แบบแบบ compliment เรา
เออส่งเสริมอะไรอย่างเงี้ยเนาะเอออ่ะสงกรานต์ สงกรานต์ plan ไปไหนบ้างคะ
เอ่อสงกรานต์ปีนี้ไปเที่ยวเอ่อไปไปเที่ยวกับที่บ้านค่ะ
อ่าอ่าใน
อือฮึ
แล้วก็ไปจอยสัตว์อา
ไทยใช่ไหมหรือว่า
ไปเมืองนอก
อ๋อไปเที่ยวเมืองนอก
อือฮึ
คืออันนี้คือไปยาวเลยไหมพี่ย่าหรือว่าไปกี่วัน
ก็ยาวอยู่นะ
อืม
อาทิตย์กว่าๆค่ะ
อืม
right yeah
<laughs> อาทิตย์กว่า
ไป ไปด้วยกันเหรอครับหรือว่าไปแบบ
ไปไปแค่บ้านย่าค่ะ
อ๋อ ไปกลับไปบ้าน
อ๋อ
ไปทำธุระด้วยก็เลยแบบต้องไปกันทั้งบ้าน
แต่พี่แบร์ไปไหมพี่แบร์
อืมไม่ได้ไม่ได้ไปค่ะ
พี่แบร์พี่แบร์ทำงาน
ไม่รู้
<laughs> เออก็ถือว่าเป็นทริปครอบครัว
ใช่ค่ะ
อืมก็เดี๋ยวรอดูกลับมาก็ มาม้วนจอยที่ไทยต่อ <laughs>
ย่าเอาสุดท้าย
ฮะ
ตอนนี้ไม่ถ่ายหนังซีรีส์อะไรไหม
อ่ารอเปิดกล้องอยู่ค่ะ
ตอนนี้ถ่ายเรื่องอะไรอยู่คะ
รอรอรอเปิดกล้องอยู่
เราเปิดกล้องอยู่ ส่วนปีนี้คิวทองไหมคะ
คะ
คิวทองไหมปีนี้
ก็ก็ก็งงมากเลย เพราะว่าก็ยังทำงานทุกวันอยู่ ถึงแม้ว่ารอเปิดกล้องอยู่
อุ๊ยแสดงว่าก็มาเรื่อยๆ
ก็เรื่อยๆใช่ค่ะ
ติดต่อได้อีกเรื่อย
ได้เลยค่ะ เข้ามาเลยค่ะ
สุดท้ายย่าอวยพรสงกรานต์เลยค่ะใกล้สงกรานต์ละ
ค่ะก็ขอให้สงกรานต์ปีนี้สำหรับทุกๆท่านนะคะ มีแต่รอยยิ้มความสุข แล้วก็ขอให้แบบความฝันของทุกคนเป็นจริง ขอให้ปลอดภัยเอ่อผสมผสานทุกอย่างในวันนี้นะคะ มีทั้งความสุขอยู่กับครอบครัวอยู่กับเพื่อนๆ แล้วก็กินอาหารอร่อยด้วยค่ะ
อ่าโอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ภาพนิ่ง
เอาลงก่อนเลย ย่าย่าจ๋าขยับมาทางนี้พี่หน่อยย่าจ๋าแท็กแท็กแท็กมาทางนี้แท็กตัวมาทางนี้หน่อยโอเค อ่ะครับก่อน
ได้มาพี่ยากล้องนี้
อ่ะก็พี่ออฟลูกหนึ่งสองสวยมาก
อ่ะพี่ยากล้องนี้ต่อลูก โอเค
อ่ะตรงนี้นะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสวยค่ะ
สวยว่ะ
อ่ะก็นี้นะคะ
ย่าค่ะกล้องนี้นะ ห้าทีนะคะอ่ะโอเคค่ะ พี่ย่าขอขยับมานิดนึง พี่ย่าขอ
แต่ดีแค่ไม่ดีแค่แบบประเด็น
เอาลงเนาะ